สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분 KT 비자입니다 วันนี้ KT Visa นะคะ ก็รับพาสปอร์ตคืนแทนลูกค้าแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ยื่นวีซ่า เอฟ หก ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ หลังจากทางทีมงานนะคะ รับพาสปอร์ตคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการจัดส่งเอกสารให้กับคุณลูกค้า ลูกค้าก็รอรับพาสปอร์ตคืน และก็รอบินไปที่ประเทศเกาหลีกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ KT Visa มีบริการนะคะทำเรื่องวีซ่าแต่งงานค่าบริการจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รวมทำเอกสารให้แล้วค่ะ ท่านใดอยากยื่นวีซ่านะคะ รีบติดต่อมาใช้บริการกับทาง KT Visa กันได้เลยนะคะ หรือท่านใดต้องการอยากจะให้คุยกับสามีนะคะ ทางเราก็มีล่ามเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งมาแจ้งข่าวดีให้กับลูกค้าทุกท่านทราบกันนะคะ ทาง KT Visa นะคะ ได้มีการลงทะเบียนกับทางสถานทูตไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน เย้ ท่านใดอยากต้องการอยากยื่นวีซ่านะคะ ไม่ว่าจะรับรองเอกสารหรือว่าขอใบรับรองโสด หรือว่าลงทะเบียนต่างๆนะคะทักเข้ามาสอบถามกับทาง KT Visa กันได้เลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ด้วยนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ อันยอง